สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวยฮานอย เอ้ย แนวทางเล่นทั้งวันนะคะ เล่นทั้งวันเป็นสูตรกำลังวันของช่องแอดนะคะ ก็อาจจะเข้าเป็นบางหวยนะคะ ใครที่ยังไม่มีแนวทางก็มาดูได้นะคะ พวกดาวจงดาวปกดาวอะไรก็นี่แหละค่ะ เข้ามาดูได้เอาไปพิจารณากันดูนะคะ ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ใครที่ชอบแนวทางแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ทุกแนวทางด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ ทุกแนวทางที่แอดนำเสนอนะคะ ทุกแนวทางทุกคลิปที่แอดนำเสนอไปเนาะ จะได้หมานได้เฮงได้ปังไปด้วยกันนะคะ เพื่อมีสามตัวเด็ดๆนะคะ เอามาฝาก เอฟ ซี จะได้หมานได้เฮงได้ปังนะคะ สูตรนี้นะคะสำหรับสายหุ้นทั้งหลายแหล่ละตระกูลทั้งหลายแหล่เนาะ ฮานอยลาวพัฒนาหวยไทยนะคะ ตัวนี้เป็นสูตรรวมๆนะคะ เป็นสูตรรวมๆเลย ดาวปงดาวปลูกไปได้หมดนั่นแหละค่ะ จะเข้าไหมนั่นอีกประเด็นหนึ่งนะคะ เอามีสีลาวเช้าในสีลาวเช้าแอดจะทำแยกไว้ให้นะคะ แต่ว่าไม่มีลาวแยกให้นะคะ สีลาวเช้านะคะ ให้ไปที่ ห้าหกเจ็ดเนาะ ห้าหกเจ็ดก็เข้าไป เข้าดีอยู่ค่ะ ห้าหกเจ็ด เดินดีอยู่นะคะ จะไม่ได้แค่ประตูชัยนะคะ แอดเจาะเข้าสันติภาพแล้วก็โอ้สันติภาพเจาะเข้าบนล่างเลยนะคะ สันติภาพเจาะเข้าบนล่าง ตัวนี้ไม่ได้กลับหัวให้นะคะ ลืมเนาะ หกเจ็ดดีเนาะ มันมากันเอง จับคู่กันเองเลยนะคะ เลขพี่น้อง หกหนึ่ง ก็ไม่มี มีถึงแค่ หกศูนย์ นะคะ มี หกศูนย์ มันมา หกหนึ่ง นะคะ ห้าสาม นะคะ โอ้ ถ้าไป ห้าสาม นี่ก็ได้ วันนี้ปังกันไหมคะ วันนี้หวย โอ้ เบิ้ลหามเยอะเนาะ วันนี้เบิ้ลหามเยอะเลยนะคะ ทุกคน ก็พอเป็นแนวทางไปได้อยู่นะคะ พอไปวัดไปวาได้อยู่เนาะ ทุกแนวทางที่แอดนำเสนอไปนะคะ แอดก็เน้นก็ย้ำนะคะ ว่าเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ทุกคน ทุกแนวทางที่แอดนำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทาง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นกำลังวันของทางช่องแอดจะลงให้ตั้งแต่ตอนกลางคืนเลยนะคะ เพราะว่าบางท่านก็เอาไปเล่นเลย บางท่านก็แคปไว้นะคะ เพราะว่าจะมารอแอดปล่อยตอนเช้าก็คงไม่ทันนะคะ แอดก็เลยต้องปล่อยตั้งแต่ตอนกลางคืนนะคะ สูตรเล่นทั้งวันสำหรับสายหุ้นนะคะ สายหุ้นสายทุกตระกูลนั่นแหละค่ะ มันเป็นเลขประจำวันของช่องเนาะ อาจจะไม่ได้เข้าตลอดนะคะ ไม่ได้เข้าตลอด แต่ก็พอไปวัดไปวาได้นะคะ พอไปวัดไปวาได้ ไปโบสถ์ได้ด้วยนะคะ <laughs> ไปวัดไปวาไปโบสถ์นะคะ บางวันก็เข้าป่าเข้าดงนะคะ จริงๆนะคะ บางวันก็เข้าป่าเข้าดง เอ้า มาดูสูตรหลักของเรานะคะ มีสูตรหลัก มีสูตรรองสำรองให้นะคะ แอดมีสูตรหลักสูตรรองสำรองให้เลยนะคะ นี่นะคะทุกคน เล่นทั้งวันสูตรหลักนะคะ เล่นทั้งวันสูตรหลักให้ไปที่เอ่อ สองสามสี่เนาะสองสามสี่เดินดีไหมก็จากที่ได้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะแต่วินตารางเข้าดีค่ะวันนี้วินตารางดูเบิ้ลสิคะเบิ้ลโอ้ยหุ้นเบิ้ลกระจุยเลยเนาะ โอ้ใครสายเบิ้ลสายหามวันนี้รวยดีใจด้วยนะคะสามตัวแตกประมาณสิบสามหุ้นนะคะสามตัวแตกประมาณสิบสามหุ้นโอ้ยงูเขาบ้านคอยอยากจะลบเด้มีทุกตัวนะคะยกเว้นตัวที่ออกนะคะมีทุกตัวจริงๆนะคะ สำหรับเลขที่ให้ไปนะคะแต่ว่ายกเว้นตัวที่ออกนะคะ งูเขาบ้านเอ้ย เขาพิษทาไปหน่อยค่ะ <laughs> เขาพิษมือไปหน่อยโอ้ยสิเขามือได้กับบ่เขามาเขามือหวยลาวออกเนาะไปใส่บักคักแล้วค่ะ เอานี่นะคะ เอามาดูเล่นสีลาวเช้านะคะสีลาวเช้าของเรานะคะแอนให้ไปที่เด่นหนึ่ง สอง สามนะคะถือว่าต่ำเลยนะคะ สีลาวเช้าให้ไปที่หนึ่ง สอง สามนะคะแปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สามนะคะหก หนึ่ง หก สอง หก สามนะคะหนึ่ง สอง สามนะคะอันนี้คือสีลาวเช้าเนาะสีลาวเช้าก็มีประตูชัยมีสันติภาพมีประชาชนมีลาวเอ็กนะคะสีลาวเช้าในตารางนะคะให้ไปที่แปด หก เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง สามนะคะแปด หก เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง เจ็ด สาม หนึ่ง เจ็ด แปด หก สอง สาม หก สอง แปด หก เจ็ด สาม หก เจ็ด แปดนะคะตัวนี้เป็นแนวทางลาวเช้ามีใครดูอยู่ไหมเอ่ยมีใครเล่นไหมก็แอดก็ทำให้ตลอดนะคะทุกคนไม่ต้องกลัวนะคะเออ ถึงจะมีคนดูน้อยหรืออะไรก็ทำให้ดูตลอดค่ะน้อยก็ยังดีกว่า ไม่มีคนดูเนาะก็เพราะว่า เอฟ ซี บางท่านนะคะไม่ได้เข้ากลุ่มเข้าก้อนไม่มีแนวทางดูจริงๆนะคะแต่ว่านึกอยากเล่นนะคะนึกอยากศึกษานึกอยากดูวิธีแปลงเลขแอดนะคะแอดก็ทำให้ดูนะคะทุกคนก็ดูเป็นแนวทางกันไปนะคะเพราะว่ามันไม่ได้เข้าทุกหวยหรอกค่ะเพราะมันเป็นสูตรรวมนะคะมาดูสูตรรองนะคะเจ็ดสี่นะคะเจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดเก้านะคะสี่ศูนย์ สี่สอง สี่เก้า เจ็ดสองเก้า หกศูนย์ สี่สามนะคะพวกนี้แล้วแต่ทุกคนจะเอาไปดัดแปลงเอานะคะบางท่านเล่นทุกวันก็เริ่มจับเลขได้แล้วนะคะเริ่มจับเลขเก่งแล้วนะคะได้แล้วก็ถอยค่ะทุกคนไม่มีใครได้ตลอดบุกบวกวันละสามสี่ร้อยแล้วก็ถอยค่ะทุกคนเล่นไปเดี๋ยวจะเหนื่อยเด้ ช่วงนี้แอดก็ไม่ค่อยได้ลงสนามนะคะไม่ได้ลงสนามแอดก็เพลียนะคะโอ้ยสมัยเป็นสาวก็เล่นคักแท้ได้ สมัยเป็นสาวนะ เอานี่ละค่ะทุกคนทุกแนวทางนั่นแหละค่ะมีเข้ามีหลุดไม่มีมีใครแม่นร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะคะแอดก็ไม่รู้ว่าหวยจะออกอะไรนะคะแต่ละหวยนะคะ ทำให้หลายหวยก็กลัวทุกคนไปแล้วก็พาเข้าป่าเข้าดงนะคะแอดก็นี่แหละค่ะสูตรรวมเอาความสามารถตัวเองเนาะ เอาไปจับอีกทีนึงนะคะแล้วแต่ความสามารถของใครของมันแล้วแต่เทคนิคของใครของมันเนาะแอดก็พยายามทำให้ดีที่สุดแล้วนะคะทำเต็มที่เหมือนกันค่ะ เล่นทั้งวันนะคะ สูตรหลักให้ไปที่เด่นเจ็ดแปดเก้านะคะ เด่นเจ็ดแปดเก้า เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหกนะคะ แปดสี่ แปดห้า แปดหกนะคะ เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก ตัวนี้เป็นสูตรเล่นทั้งวันสูตรหลักเลยนะคะ เล่นทั้งวันสูตรหลักเลยก็กลับหัวหกเก้าเอานะคะ วันนี้ไม่ได้แปลงเลขให้เนาะ เลขชุดนะคะ ให้ไปที่ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหกนะคะ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก มันจะไปหวยลาวพัฒนาไหมเนาะสูตรนี้นะคะ เพราะว่างวดก่อนนี่ก็เหมือนจะหลุดไปใช่ไหมคะ น่า น่าจะไม่ไปเนาะงวดก่อนนะคะ แปดศูนย์ห้า เก้าหกสี่สาม เจ็ดนะคะ แปดศูนย์ห้า เก้าหกสี่เจ็ด แอดก็จำบ่ได้จักสูตรใดไปสูตรใดละค่ะ แปดศูนย์ห้านะคะ เก้าหกสี่เจ็ด เจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดห้า เจ็ดสี่เก้า เจ็ดสี่ห้านะคะ สามแปดเก้า สามแปดห้า สามสี่เก้า สามสี่ห้านะคะ พรุ่งนี้ก็มีเลขทูปให้เหมือนเดิมนะคะ เลขทูปให้เหมือนเดิม เผื่อทุกคนเอาไปเล่นหวยอื่นก็ไปพิจารณากันดูนะคะ เมื่อคืนนี้ดาวปกก็แตกไปเนาะ หนึ่งศูนย์สาม หนึ่งศูนย์แปด เลขทูปตรงๆ เดี๋ยวนี้เจ้าที่เจ้าทางชอบไปยุโรปค่ะ ไปดาวปกดีดีเด้อเจ้าที่แอดนะคะ ไปดาวปกบ่อยมากนะคะ เจ้าที่เจ้าทางก็เอาไปพินิจพิจารณากันดูนะคะ แอดก็เน้นก็ย้ำนะคะ ทุกคนว่าเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ จุดธูปให้นะคะ เดี๋ยวให้แฟนจับให้เหมือนเดิมหูนางเฉียดแค่แต้มเดียวเนาะน่าเสียดายมาก เลขธูปหนึ่งศูนย์สามหวยออกหนึ่งสองนะคะ หวยออกหนึ่งสอง หวยออกหนึ่งสอง มีศูนย์หนึ่ง มีศูนย์สาม มีหนึ่งสาม หวยออกศูนย์เก้า แล้วก็หนึ่งสอง โอ้อยากได้แบบสามตัวตรงๆสร้างหัวจังเลยค่ะทุกคน ไผก็อยากได้เนาะแอดก็อยากได้คือกันค่ะ แอดก็อยากได้คือกัน ได้เลยสิขอพักจากอาทิตย์หนึ่ง <laughs> ถ้าได้สามตัวตรงนี้จะขอพักหนึ่งอาทิตย์นะคะ สามตัวตรงแบบเม็ดเดียวเต็มๆอะไรอย่างนี้นะคะ ขอพักหนึ่งอาทิตย์ค่ะ ค่อยลงสนามใหม่ทำใจก่อน <laughs> เอานี่ละค่ะ คนมันชอบเนาะ ทำยังไงใจมันก็รักนะคะ แอดก็ไม่ได้แม่นไม่ได้เก่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่นเฮงบอกว่าคนทำหวยห้ามเล่นหวยเพิ่นว่า หวยบ่เฮ็ดจังบ่เล่นจังได๋มันเฮงมักอยู่ค่ะ ตายค่ะค่ะบ่ให้ข่อยเล่นหวยข่อยเศร้าเฮ็ดแนวทางโลดเด้อ ถ้าสิว่าแนวนี้ <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะ ขอให้โชคดีแตกสามตัวตรงนะคะ เอาไปพินิจพิจารณากันดูนะคะ ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ แอดอยากให้ทุกแนวทางปังๆเหมือนกันนะคะ ก็เอาใจช่วยทุกท่านนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ก็ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ได้ค่าปลาทูทุกวันนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะคะ ก็เป็นแนวทางแนวทางอีกแนวทางนะคะ ดูไว้เป็นแนวทางค่ะ ดูไว้เป็นแนวทางแล้วก็เล่นพอประมาณพอกำลังของเราไม่เอาที่เราเดือดร้อนนะคะ แอดขอเน้นขอย้ำก่อนนะคะ แอดขออนุไม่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 รับงานเว็บพนันนะคะ โอ้อยากรับอยู่หันละค่ะ แต่ย่านได้ไปนั่งกินน้ำเย็นอยู่โรงพักเลยบ่รับค่ะ ไม่รับนะคะแอดให้แค่แนวทางนะคะเป็นเพียงแค่แนวทางถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านนะคะเป็นเพียงแค่การนำเสนอแนวทางแนวคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอีกหนึ่งแนวทางอีกหนึ่งช่องทางเฉยๆนะคะแต่ถ้ามีสปอนเซอร์อย่างอื่นนะรับอยู่ค่ะแต่ว่าเว็บการพนันเนี่ยโอ้ยอยากรับอยู่ได้เพิ่นว่าค่าคอมดีดีๆแต่ก็ย่านย่านได้ไปอันนั่งอยู่ในกินน้ำเย็นอยู่ในโรงพักเลยบ่บ่บ่รับดีกว่าค่ะย่านมีปัญหาเนาะค่ะย่านถือปิ๊บย่านสึกซ่องปิว แต่ก็อยากรับอยู่เด้ เรียกอยากโลภมากอยู่ค่ะแต่ก็ย่านลาภหาย <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะขอให้โชคดีนะคะแตกสามตัวตรงทุกท่านนะคะขอให้เป็นแนวทางที่ดีนะคะ ก็ขอบคุณที่เอ็นดูช่องนี้นะคะก็ติดตามไปเรื่อยๆเด้อเผื่อมีตัวดีตัวเด็ดตัวดังนะคะแอดก็จะเอามานำเสนอนะคะพยายามนำเสนอแนวทางที่ดีแนวทางที่ปังนะคะก็ขอให้มันเข้าอีกนะคะขอให้เข้าทุกงวดทุกแนวทางสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้า